เดี๋ยวก็ไปเจาะที่พื้นที่เนี่ยนะ ของเศษขยะเนี่ย
รถเข้าไปได้ไหม
โอ้ย
รถไปได้ละ เดี๋ยวให้น้องเขา
สวัสดีครับผมนายสุรชัยสุวรรณชัยลักษณ์นายกเทศมนตรีตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน วันนี้ดีใจที่ทางนักข่าวช่องข่าวส่วนกลางนะฮะได้มาขอข้อมูล ที่ทางเทศบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังจากที่เกิดอุทกภัยยังไงบ้างนะครับ ก็อยากเล่าให้ฟังว่า เมื่อเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยทางฝ่ายบริหารก็นำโดยนายกมีรองนายก แล้วก็กองช่างเจ้าหน้าที่นะผู้อำนวยการกองช่างเจ้าหน้าที่กองช่าง เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของพี่น้องประชาชนซึ่งเราก็แบ่งออกเป็น สามขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องดูแล พวกที่มันติดอยู่ในลำน้ำในขณะวันที่เกิดเหตุเราก็เอาเรือเรือท้องแบนไปช่วยเขา เราช่วยทั้งในและนอกพื้นที่ของเทศบาลด้วยเราช่วยไปสิบเอ็ดรายนะครับ โดยโดยการทำงานของทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะจากนั้น วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเราก็ไปทำความสะอาดได้รับความร่วมมือจากทาง อบตข้างเคียงนะอบตเปืออบตเชียงกลางพญาแก้วพุทธบาทอบจน่านมาช่วยกันล้าง มาล้างไอ้ทำความสะอาดให้พี่น้องประชาชนจากนั้นก็สั่งการให้กองช่างและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะสำรวจความเสียหายที่เป็นสาธารณะ อย่างเช่นหนทางถนนหนทางลำเหมืองที่เขาที่มันได้รับความเสียหายพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเราจำเป็นต้องลงไปแก้ไขให้เขาเป็นกรณีเร่งด่วนอย่างเช่นทางเนี่ยบ้านสบกรหมู่สิบสามที่เป็นกรณีเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้ นะทางกองช่างเอาไปสำรวจแล้วก็ต้องไปหารถแมคโครไปจ้างรถแมคโคร นะไปเคลียร์ทางให้เขาก่อนให้เขาได้ใช้เส้นทางสัญจร อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องเอารถแมคโครเนี่ย ไปทำทางระบายน้ำเพื่อระบายน้ำออกให้ได้เพราะว่าไอ้เศษสวะมันปิดปิดทางน้ำหมดแล้วก็ต้องไปเคลียร์ทางน้ำออกเพื่อให้พื้นดินมันแห้งชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับผมจ้างเขาถึงวันที่ห้านะวันวันจากนั้นมันเป็นวันศุกร์เพราะวันที่หกเลยต้องรายงาน กับอำเภอเชียงกลางท่านนายอำเภอให้รายงานความความช่วยเหลือของประชาชนเป็นยังไงบ้างก็รายงานวันที่หก ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องของทางชาวบ้านเขาเขาที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็ดิ้นรนเต็มที่เนี่ยแต่ละคนก็ดิ้นรนเช่นไปหาเอาเศษสวะออกเอาขยะออกเอาหินทรายที่เขาจะทำก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ผมต้องดูแลในส่วนกลางที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็แค่นี้นะครับ
กรณี กรณีเกิดอุทกภัย ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหา ที่ผ่านมานะครับพอดีหลังจากน้ำลดประมาณที่ ยี่สิบแปด สิงหา กับผม ได้รับมอบหมายจากนายกให้ไปไปสำรวจความเสียหายเพื่อเปิดเส้นทางให้ชาวบ้านได้สัญจร ไปดูแล ทรัพย์สินที่อยู่ ทุ่งนาครับ และได้ว่าจ้างให้รถแมคโคร คันดังกล่าวที่เป็นข่าว ไปช่วยเปิดทาง ประมาณห้าวันนะครับและหลังจากที่ดำเนินการเสร็จ เห็นว่าได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อขุด เปิด ที่ดินที่ทรายทับถมพื้นนา เพื่อทำการเกษตร เป็นการตกลงของชาวบ้านเองระหว่างผู้ ผู้ประกอบการกับชาวบ้านให้คืนสภาพเพื่อจะดำเนินการปลูก ผักหรือพืชผักสวนครัวใหม่นะครับ จากกรณีแบบนี้ จริงๆตามพรบพรบ ขุดดินถมดินนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อเหตุเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ ทางเทศบาลเชียงกลาง ได้ขอยกเว้นเรื่องระเบียบ
เริ่มแรกก็เทศบาลจ้างมาทำตางครับประมาณสามกิโลกว่าครับ
นี้ คือเริ่ม ค่ะ ค่ะ
เคลียร์ไอ้หินดินทรายที่มันถมทางอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เสร็จแล้วมันก็เอ่อ
ซ่อมทางตัวทางสำรวจ
ซ่อม รถดำก็ลากไปถมตางของครับรถที่ลากหินลากทรายนั่นนะ
ค่ะ
ที่ตางมันน้ำกัดเซาะนั่นนะ เสร็จแล้วก็ผมวางทางนั้นก็เจ้าของนาเปิ่นขอมา ช่วยปั๊มนาให้อีแหน่ แล้วก็ บ่ได้รับจ้างหยังแหละมาช่วยเพิ่นแล้วก็มีหน่วยงานไหนห้องไปแจ้งความ มาจับผมนี่ครับ มาตะกี้แล้วครับ
แล้วมูลความจริงคือ อ่า เราไม่ได้เอาดินไปขาย ไปทำกำไร
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
ใดๆใช่ไหมคะ?
ไปไปสต็อกไว้พ่องแล้วก็
ไปตอกไว้
ค่ะ
เอาทำทางพ่องนี่แน่
แต่เป็นดินที่มาจากของชาวบ้านที่เขาให้
ครับ
ครับที่มีถนนหมดแล้วครับเจ้าเจ้าของที่เปิดอนุญาตแล้วครับ
เราโดยเต็มใจ ค่ะ ดินจากโฉนดชาวบ้าน
ครับ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ปีเรื่องเจ้านาของเฮาก็อยากจะขอฝากไปถึงนายกอุ้งอิง
ท่านนายก อุ๊งอิ๊งช่วยเหลือชาวบ้านจิมครับ
ช่วยเหลือเจ้าบ้านจิมเพราะว่าเจ้าบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมายเลย ดูอย่างกับที่เช่นที่หันนี่จะได้ก็ขอฝากไปถึงนายกช่วยดูแลเจ้าบ้านเจ้าเฮาจิมเนาะแล้วก็
เพราะว่าที่เขามันมีโฉนด